สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Vip tammada ครับ ช่อง Vip tammada ก็จะมานำเสนอฮานอยปกตินะครับฮานอยปกติของวันที่นะครับของวันที่ ห้านะครับวันที่ห้านะวันนี้วันเสาร์นะครับอ่าเดี๋ยวมาชมนะครับชมเลยนะครับเพราะว่าจะได้ใช้เวลาทำมันไม่เหมือนเดิมนะคือทำให้ชมแบบใหม่นะครับแม่นรับประกันว่าแม่นกว่าเดิมนะครับประมาณนี้นะครับ ครับอ่ะมาชมกันได้เลยครับชมกันได้ ฮานอยปกติวันที่ห้านะเด่นนะครับเด่นนะ อืมพอเลือกที่หก กับเจ็ดนะครับเด่นสุดนะ เลขวินก็จะเป็นห้าหกเจ็ด วินกับอืม ศูนย์หนึ่งสองลองสามนะครับใครชอบสามก็มาใส่นะครับ ครับสามนี้นะครับ สามนะครับเดี๋ยวจะดูจับคู่ให้ดูนะครับเน้นที่หกกับเจ็ดใช่ไหม หกศูนย์ศูนย์หก หกหนึ่งหนึ่งหกหกสองสองหกหกสามสามหกนะครับ เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ดสองสองเจ็ดเจ็ดสามสามเจ็ดนะครับส่วนห้าเป็นตัวรองนะใครชอบห้าก็จัดไปนะครับ อ่ะอ่ะเอา ทำเจ็ด ทำไม ห้าเป็นตัวรองนะห้าศูนย์ ห้าหนึ่งห้าสองห้าสามนะครับ อืม เด่นจะอยู่ตรงนี้นะครับเด่นอยู่ตรงนี้นะ ตรงนี้นะครับเด่นนะครับส่วนตรงนี้ตัวรองนะครับส่วนเด่นสุดนี่มันมีห้าหก เจ็ดนะครับขอเลือกที่ ห้าหกเอา ห้าหกเจ็ดนะครับขอเลือกที่ อ่า หก กับเจ็ดนะครับเด่นนะ ครับ อ่ะจดเอาเลยครับสายนี้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวแคปหน้าจอก่อนแป๊บนึง เอา ภาษาอังกฤษเรื่อยๆเลย โอเคอ่ะจดเอาเลยนะครับตามนี้นะครับขอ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 บคุณมากมาก ท่านโชคดีโชคดีนะครับ จดเอาทันนะ หกศูนย์ศูนย์หกหกหนึ่งหนึ่งหกหกสองสองหกหกสามสามหกเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ดสองสองเจ็ดเจ็ดสามสามเจ็ดเด่นสุดนะครับส่วนตัวรองก็คือห้าใครชอบห้าก็เอาไปจัดแบบนี้แหละครับประมาณนี้นะครับส่วนชอบไปนำไปใช้นะครับ วินนะครับ วินอย่ามองข้ามนะครับ เข้าแน่นอนวินนะครับ อืมเข้าแน่นอนนะครับ แต่ไม่รู้บนล่างเหมือนกัน จับวินทั้งหมดเป็นคู่กันแล้วมาเอาหกกับเจ็ดคัดเอานะครับห้าหกเจ็ดคัดเอานะครับ ติดไว้เฉพาะที่มันมีติดห้ากับติดหกกับติดเจ็ดนะครับ โอเคนะตามนี้นะครับวันนี้มาช้าขออภัยด้วย อ่าครับขอบคุณครับสวัสดีครับอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับกดถูกใจด้วยนะ